สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท Deva Natural จำกัด ก็มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศไต้หวัน เพื่อพาเพื่อนๆไปสู่งาน Computex สองพันสิบสอง แต่ก่อนที่จะไปชมภายในงาน ก็ขอบุกเข้าที่ทำการของ Nvidia ในประเทศไต้หวันกันก่อนนะครับ ซึ่งคุณสกรินทร์ ดวงจันทร์โชติ กรรมการผู้จัดการบริษัท Deva Natural รออยู่แล้วครับ เราไปติดตามชมกันเลย
สวัสดีครับผมสักกรินทร์ ดวงจันทร์โชติเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Deva Natural นะครับวันนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศ Nvidia ประเทศไต้หวันนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าที่นี่เขาจะมีเทคโนโลยีอะไรเป็นเป็นห้องที่เราจะเข้ามาดูก็คือเป็น Demo Station นะครับ
หลังจากที่บุกถึงห้อง Demo Station ของ Nvidia เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทาง Deva Natural ก็นำพาเพื่อนๆมาสู่งาน Computex สองพันสิบสอง ณ กรุงไทเป ประเทศไต้หวัน และเข้าเยี่ยมชมบูธของ Nvidia กันครับ และที่เพื่อนๆได้ชมกันอยู่นี้นะครับ ก็คือ demo ตัวใหม่ของทาง Nvidia ซึ่งแสดงให้เห็นการแสดงผลของภาพในรูปแบบ สาม มิติที่มีความละเอียดสูงมากครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธของ Leadtek กันบ้างนะครับ ซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเราไปรับชมกันเลยครับ
ที่บูธข้างหลังเราก็คือบูธของ Leadtek ซึ่งเป็นเราเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเกือบทั้งหมดของ Leadtek นะครับวันนี้เราจะพามาโฟกัส มาดูว่าของ Leadtek จำหน่ายอะไรบ้างแล้วก็มีส่วนไหนที่เราโฟกัส Zero Client เนี่ยเราเราก็จะมาอธิบายให้เห็นชัดเจนอีกรอบนึงว่าเป็นยังไง ซึ่งตามคอนเซปต์เนี่ยหลักๆก็คือเราจะใช้คอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียวนะฮะเพียงเครื่องเดียวแล้วก็สามารถที่จะใช้กันได้สองคน อย่างเช่น Workstation เครื่องนี้เราก็ สามารถเพิ่ม User ชุดหนึ่งขึ้นมาเพียงแค่เอา อุปกรณ์ชุดนี้มาตั้งวางนะฮะก็จะสามารถที่จะ ใช้ Computer ได้เครื่องหนึ่งซึ่งปกติ Workstation เครื่องเดียวเราอาจจะใช้แค่คนเดียวแต่ตอนนี้เราสามารถที่ใช้สอง สาม หรือสี่คนหรือมากกว่านั้นก็ได้นะฮะซึ่งต่อไปเนี่ย Computer ทั่วไป Computer ก็จะสามารถที่จะ ใช้งานได้จากทุกที่นะครับเราสามารถเก็บ Computer ไว้ที่ไหนก็ได้แล้วเราสามารถที่ access เข้าไป ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริษัท Leadtek ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่าย Zero Client ที่เรากำลังจะนำเข้ามาสู่ของสู่สายตาของทุกท่านในวันนี้นะครับนี่ก็คือสำนักงานของ Leadtek นะครับซึ่งในที่นี่เราก็จะพามาดูว่าใน บริษัทมีการใช้ Zero Client ที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามีการใช้ระบบนี้ทั้งระบบ ที่นี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่านับร้อยเครื่องก็จะเป็น Zero Client เกือบทั้งระบบแล้วนะครับ สวัสดีครับหลังจากที่เราได้พาไปชมที่ต่างๆของ VMware Zero Client ทั้งหมดแล้วเราก็จะณตอนนี้เราได้มาอยู่ที่ศูนย์กลางของธุรกิจก็คือตรงนี้ก็คือเป็นที่ตั้งของบริษัท Leadtek ที่เราพาขึ้นไปเยี่ยมชมเมื่อกี้นะครับและที่แห่งนี้เราเองมีการใช้เทคโนโลยีที่เป็น Zero Client ที่ผมพาไปแนะนำอย่างแพร่หลายนะครับแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้เองก็จะไปปรากฏต่อหน้าสายตาของคนไทยภายในอีกไม่กี่อึดใจนี้นะครับท่านใดสนใจข้อมูลหรือว่าต้องการรายละเอียดเนี่ยติดต่อมาที่เราหรือเพื่อที่จะขอข้อมูลหรือว่าทดสอบสินค้าได้ณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
ไม่เพียงแต่รายละเอียดที่ทางบริษัท Deva Natural นำมาเสนอในครั้งนี้เท่านั้น ในอนาคตอาจจะมีการนำเข้าสินค้าใหม่ๆที่น่าสนใจมาให้ชาวไทยได้สัมผัสกัน ซึ่งจะเป็นสินค้าประเภทไหน อย่างไรก็คอยติดตามรายละเอียดที่เว็บไซต์ของบริษัท หรือตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยครับ